อ้าวแต้มธรรมดา
ครับ สวัสดีนะครับ ผมจากร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อมนะครับ
อ่าแต้มออโต้
เครื่องเชื่อมที่ลูกค้าสั่งทุกเครื่องนะครับ ผม และทีมงานจะเทสก่อน
อ้าว
ทดลองทดสอบเครื่องก่อนก่อนส่งให้ลูกค้า
ธรรมดาเขา
เพื่อความมั่นใจของลูกค้าทุกเครื่องนะครับผม
ของทีได้
และลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดของเครื่องเชื่อมเครื่องใด
ว่าง ตามเคารพ
เป็นพิเศษนะครับ ติดต่อสอบถามผมมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับตลอดยี่สิบสี่
อ่าหยุด เขาของที
ชั่วโมง ยินดีให้คำปรึกษา นะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม
เป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียม ภาพ อ่ามีเนียม มีเนียมเขา มีเนียมเขา มีเนียมออโต้ออโต้ ออโต้ ตามเคารพ อ้าวยกข้างยกข้าง โอเค